กราบสวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ ผมได้นำมาเผยแผ่และ ร่วมศึกษา พิจารณา รูปหล่อโบราณของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง เนื้อตะกั่วปี 2513 นะครับ ว่าเป็นอย่างไร มีพิมพ์ไหนมั่ง คลิปวิดีโอนี้เป็นจริงอย่างที่สุดนะครับ ยากที่ว่าใครจะ เอามาเปิดเผย เอาละครับเข้ากันเลยครับ รูปหล่อ โบราณ เนื้อตะกั่วปี 2513 ของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จะใหญ่ กว่า องค์อื่น มันจะมีอยู่3พิมพ์นะครับ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ การพิจารณานะครับ คือเราต้องดูแล้วก็จำพิมพ์พระให้มันได้นะครับ ว่าเป็นยังไง ดูลักษณะ ดูตรงประคตด้านหน้านะครับ เนี่ยประคตด้านหน้า ดูฐาน ดูมือของท่าน ตรงกลางนี้จะมีลูกแก้วนะครับ กลมๆอยู่นะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ลูกแก้วในมือ นะฮะ ดูหน้าดูตา ครับ แล้วก็พิจารณาเอาเนื้อหาเอานะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ครับซูมชัดๆเลยครับ นี่ครับ องค์นี้สภาพประมาณ 95% ขึ้นนะครับ สวยสภาพเก่าเลยครับ ดูง่าย นี่ครับ เดิมๆจากเบ้าเลยนะครับ ยังมีเศษ ส่วนผสมอยู่ติดเลย ครับ นี่มาดูฐาน อันนี้เขาเรียกอุดปรอทนะครับ แล้วหายากมากๆนะครับ อุดปรอทนาๆแบบนี้ น้อยองค์ จะมีนะครับ และจะพบเจอได้น้อยนะครับ ส่วนมากจะมีแค่ป้ายเรียบไปเลย แล้วก็จะมีแค่อุดผงครับ แต่องค์นี้พิเศษหน่อย อุดจนนูนมาเลย ครับ นี่การพิจารณาครับ อย่าถ้าท่านมีนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเซียนนะครับ เซียนตีเก๊หมดเลยครับ เพราะอะไรตีเก๊ก็ไล่ ไปปิดหลังไมค์ ของท่านครับ องค์นี้มีตำหนินิดเดียวนี่เองนะครับ เนี่ยตรงหัวเข่าจะบุบหน่อยนึง จะเป็นรอย หน่อยนึงนอกนั้นสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ว่ามีตำหนิแค่2จุดแค่นั้นนะครับ นี่ครับ พิจารณาได้เลยนะครับองค์นี้ไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าท่านมีท่านอย่าไปล้างนะครับ จะเสีย หลายอย่างเสียความเก่าเสียอะไรเลยนะครับเนื้อตะกั่วเขามีวิธีที่ว่าจะทำให้เงาให้สวยได้นะครับ โดยไม่ใช่วิธีการล้างนะครับ การล้างจะทำให้คราบเบ้าให้อะไรมันเสียไปเลยครับ พิจารณาเอานะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้ดูนะครับเดี๋ยวจะส่องได้ป่ะ ครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ถนัดนะครับ กล้องส่องแป๊บนะครับ จะดูความเก่าความอะไร นี่ครับ ได้แล้ว ครับ ความเก่าได้อายุนะครับ นี่ครับมวลสาร ยังติดอยู่เลยครับ ถามว่ามีเก๊ไหมครับมีครับ ทำขึ้นมามีเก๊แน่นอนครับ เก๊ดูยังไงล่ะครับ ถ้าเก๊ครับ เนื้อพระนะครับจะใหม่ ร่องรอยการตะไบนะครับร่องรอยการตะไบจะไม่ใช่ มันจะไม่ออกสีเดียวกันกับ สีเดียวกับเนื้อพระนะครับ จะไม่ออกกับสีเดียวกับเนื้อพระ ความพิเศษของเนื้อตะกั่ว รูปหล่อโบราณของหลวงปู่สุข คือเขาจะผสม เขาเรียกว่าแร่ เจ้าน้ำเงินเข้าไปนะครับ แต่ของเก๊นี่ แน่นอนครับไม่มี แน่นอนครับ สังเกตง่ายๆครับองค์นี้ดูง่ายครับมีแร่เจ้าน้ำเงินอยู่ เดี๋ยวจะส่องให้ดู ไม่ส่องก็ได้ครับก็ขยายเอา ผมก็ไม่ค่อยถนัดที่ว่าจะส่องกับกล่อง กับกล้องนะครับขออภัย ได้แล้วครับนี่ครับ จะมีเศษแร่เจ้าน้ำเงินอยู่นะครับ นี่คือความพิเศษของเนื้อตะกั่ว ปี2513หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองครับ ที่ต้องผสมเข้าไป ครับ ดูชัดๆกันเลยครับไม่ต้องส่องกล้องครับ สวยครับ ตรงนี้สวยมากครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะ ราคาไปไกลมากนะฮะ อุดโปรดนูนๆเลยนะครับ อุดผงมวลสาร อุดแบบนี้หายากมาก ส่วนมากจะเป็นป้ายโปรดเรียบๆนะครับ ครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ก็จะเอาเนื้อ แบบอื่นมาให้ดูมาให้ชมกันนะครับ น่าจะเป็นเนื้อ ทองผสมแล้วกันนะครับ เนื้อตะกั่วก็ครับนี่ต้องจำพิมพ์ให้มันได้นะครับจำพิมพ์ได้ไม่ยากครับ จำพิมพ์แล้วก็เนื้อหาได้ก็คือแท้แล้วครับอย่าไปหลงเชื่อใคร ดูด้วยตาท่านเองครับ อย่าไปเชื่อทรงเชื่อเซียน เขาหลอกเอาหมดเลยครับพระ หาสภาพอย่างนี้ไม่ได้ฮะเดิมๆส่วนมากจะเห็นล้างกันหมดนะครับ ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ติดตาม EP นี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ